เมื่อปลายปีค่ะได้บอกว่าถ้าเราอยากรู้สถานการณ์ของธุรกิจเรามีเครื่องมืออยู่อย่างหนึ่งที่สามารถเอามาช่วยในการดูตัวเราเองว่าสถานการณ์ธุรกิจเราเป็นอย่างไร นั่นคือ SWOT Analysis ค่ะ ไม่ใช่แค่จะเห็นภาพตัวเราเองค่ะ แต่สามารถเห็นภาพของคู่แข่งเราได้ด้วย แต่ก็อีกนั่นแหละ เจ้าของธุรกิจขนาดเล็กก็มักจะไม่ทำค่ะ ส่วนมากก็จะอ้างว่าทำไม่เป็นไม่รู้ต้องทำอย่างไรทำแล้วจะเชื่อได้หรือเปล่า สารพัดข้ออ้างค่ะ สุดท้ายก็ไม่ทำปล่อยธุรกิจลงสนามรบด้วยการปิดตา พี่แอนณัฐมนเป็น Brand Strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร บางคนค่ะเห็นชื่อก็พูดแต่ว่าทำไม่ได้ทั้งทั้งที่ SWOT Analysis ค่ะ เป็นทฤษฎีที่เรียบง่ายไม่ได้ยุ่งยากจนขนาดที่ว่าจะยากต่อความเข้าใจหรือทำเลยค่ะ ไม่งั้นคงไม่สามารถอยู่มายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ขนาดแบรนด์ใหญ่ๆ ยังต้องทำ SWOT เลยค่ะ เพราะ SWOT Analysis คือกุญแจค่ะที่ช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสและอุปสรรคได้อย่างชัดเจน เริ่มต้นตอนนี้เพื่อวางกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งสำหรับอนาคตธุรกิจของเรากันค่ะ อย่าปล่อยให้จุดอ่อนเล็กๆในธุรกิจของเรากลายเป็นปัญหาใหญ่ SWOT Analysis รู้จักทั้งตัวเอง รู้จักทั้งคู่แข่ง ตัวช่วยปั้นแบรนด์ให้อุดช่องโหว่และวิเคราะห์แบรนด์คู่แข่งไปพร้อมกัน สวัสดีค่ะ นี่คือ ห้าสองเจ็ด Talk โดยพี่แอนค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะ วันนี้พี่แอนก็ยังต้องขอฝากช่องรายการ ห้าสองเจ็ด Talk นี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ขอแนะนำรายการนี้สักนิดค่ะ สำหรับบางท่านที่เพิ่งมาเจอเราช่อง ห้าสองเจ็ด Talk ค่ะ จะเป็นรายการไขปริศนาเรื่องแบรนด์ค่ะ ทั้งเรื่องที่เข้าใจผิดให้เข้าใจถูก และการสร้างแบรนด์ หรือมารู้จักการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง ด้วยการเอาวิชาการมาผสมผสานกับตัวอย่างเคสจริง แบรนด์จริงค่ะ ในคลิปค่ะจะเป็นการสรุปเนื้อหาที่ไม่ต้องใช้เวลามากฟังกันเพลินๆค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องค่ะ ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แอนกับทีมงานทำช่อง ห้าสองเจ็ด Talk ด้วยนะคะ ฟังเรื่องขององค์ความรู้ที่ประกอบร่างสร้างแบรนด์มาหลายตอนแล้วค่ะ คราวนี้จะมาแนะนำเครื่องมือวิเคราะห์สุดพื้นฐาน เบสิกสุดๆเลยค่ะ กับ SWOT Analysis SWOT Analysis ค่ะ เป็นทฤษฎีที่เรียบง่ายไม่ได้ยุ่งยากค่ะ จนขนาดที่ว่าจะยากต่อความเข้าใจหรือทำ ไม่งั้นค่ะคงไม่สามารถอยู่มายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ขนาดแบรนด์ใหญ่ๆค่ะ ยังต้องทำ SWOT เลยค่ะ เพราะ SWOT Analysis คือกุญแจค่ะ ที่ช่วยให้เรามองเห็นโอกาสและอุปสรรคได้ชัดเจน เริ่มต้นตอนนี้นะคะ เพื่อวางกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งสำหรับอนาคตธุรกิจของเรากันค่ะ เพราะโลกธุรกิจค่ะ จะมีการแข่งขันสูงมาก และการที่เราสามารถมองเห็นและเข้าใจคู่แข่ง และนำมาหาข้อได้เปรียบหรือสร้างจุดแข็งของตัวเราเอง ได้ย่อมเป็นเรื่องดีค่ะ และ SWOT Analysis ค่ะ เรียกว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จได้เลยค่ะ และเป็นเครื่องมือที่สะดวกสุดในการวิเคราะห์และพัฒนาแบรนด์ ไม่ต้องไปเรียน Marketing หรือจบ Management มาก็สามารถทำได้ค่ะ SWOT Analysis คืออะไร มาปูพื้นฐานความเข้าใจกันก่อนว่า SWOT คือการวางแผนและเทคนิคการจัดการเชิงกลยุทธ์ค่ะ ที่ใช้เพื่อวิเคราะห์และระบุว่าจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาสและอุปสรรคที่เกี่ยวกับแบรนด์ของเรามีอะไรบ้าง เพื่อนำข้อสรุปที่ได้ค่ะในแต่ละหัวข้อนั้นมาวางแผนธุรกิจหรือใช้ประเมินสถานการณ์ว่า ณ ตอนนี้ค่ะ แบรนด์ของเรามีเรื่องสำคัญอะไรที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนบ้าง การใช้ SWOT สำหรับนักคิดกลยุทธ์แล้วค่ะ พวกเขาสามารถพลิกแพลงจุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็ง พลิกอุปสรรคให้กลายเป็นโอกาสได้ค่ะ ถ้าเราวิเคราะห์ได้แม่นยำและเชี่ยวชาญในการประเมินสถานการณ์ โดย SWOT Analysis ค่ะ จะประกอบด้วย สี่ ส่วนค่ะ ตามตัวย่อเลยค่ะ มีอะไรบ้าง อันแรกค่ะ S Strength ค่ะ หรือจุดแข็ง การค้นหาจุดแข็งที่ทำให้แบรนด์ของเราโดดเด่นค่ะ เช่นมีเทคโนโลยีเฉพาะตัว มีทีมงานที่ระดับ Expert หรือมีกลุ่มลูกค้าที่เหนียวแน่นกับแบรนด์นะคะ หรือเรียกว่าสร้างมาร้อยปีก็ได้ค่ะ W ค่ะ Weakness จุดอ่อนค่ะ ข้อนี้เราต้องเปิดใจกว้างๆนิดนึงค่ะ และยอมรับว่าจุดอ่อนของเราอย่างตรงไปตรงมาของแบรนด์เราด้วยนะคะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันอาจจะมาจากข้อจำกัดด้านงบประมาณ ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนค่ะ หรือจะเป็นการรับรู้แบรนด์ที่ยังน้อยอยู่ หรือสินค้ายังไม่โดนใจผู้บริโภคค่ะ O แล้วค่ะ opportunity โอกาสค่ะ การได้สำรวจโอกาสในการตลาด หรือบางทีการสร้างโอกาสเองด้วยซ้ำไปนะคะ เช่น กลุ่มลูกค้าใหม่ที่ยังไม่มีใครเข้าถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้เราก็สามารถเข้าไปบุกตลาดก่อน ไปสร้างความรู้จักกับกลุ่มเป้าหมาย และแนะนำสินค้าของของแบรนด์ เพราะนี่อาจจะเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคที่ยังไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ใหม่ก็ได้ค่ะ T ค่ะ Threat อุปสรรคค่ะ ไม่ใช่แค่โอกาสที่ต้องรู้เรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดเป็นอุปสรรคในอนาคตของเราเองก็ต้องเตรียมตัวรับมือค่ะ และถ้าเราสามารถคาดการณ์ถึงภัยคุกคามที่อาจจะส่งผลกระทบต่อแบรนด์ได้ ก็ยิ่งดีเช่นกันค่ะ เช่น การเปลี่ยนแปลงนโยบายตามกฎหมายที่ส่งผลต่อธุรกิจ การเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย มีคู่แข่งรายใหม่ที่ไล่บี้ยอดขายใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ปัจจัยเหล่านี้ค่ะเป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะ แต่เราต้องมีแผนสำรองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตขึ้นค่ะ จริงๆแล้วค่ะ SWOT ของแบรนด์เรียกได้ว่า เป็นความลับค่ะ ดังนั้นเคสวันนี้จะกลายเป็นมุมมองจากทางทีมพี่แอนนะคะ เราในการทำ SWOT เพื่อเป็นตัวอย่างกันค่ะ Case Study ค่ะ ชาตรามือค่ะ และตัวอย่างที่จะเอามาลองกับเครื่องมือ SWOT นี้นะคะ ไว้ซ้อมมือกันดูค่ะ พี่แอนขอเลือกแบรนด์ที่คิดว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคย หรือต้องเคยซื้อกันบ้างมาบ้างค่ะ หรือได้ยินกันมาบ้างกับแบรนด์ชาตรามือค่ะ ชาไทยสีส้มสุดอร่อยหวานมัน และอยู่กับเรามานานหลายสิบปีค่ะ ลองเอามาวิเคราะห์แบรนด์นี้ไปด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นการฝึกและเอาไปใช้วิเคราะห์แบรนด์ของตัวเอง กับวิเคราะห์แบรนด์คู่แข่งเพื่อหาจุดต่างที่จะเป็นจุดเด่นของแบรนด์เรากันค่ะ เริ่มที่หัวข้อแรกค่ะ จุดแข็งค่ะคือ strength ของเขา ระวังนิดนะคะ กับข้อนี้ว่าอย่าเข้าข้างตัวเองมากเกินไปค่ะอ่ะกลับมาดูชาตรามือกันค่ะ จุดแข็งก้าวแรกค่ะ เป็นแบรนด์ที่มีประวัติยาวนานค่ะ การที่แบรนด์อยู่มาในตลาดมานาน ย่อมแสดงถึงความน่าเชื่อถือ และมีการจดจำแบรนด์ที่ดีต่อลูกค้าเสมอมา สองค่ะ คุณภาพที่สม่ำเสมอ แน่นอนค่ะว่ารสชาติของชาที่คงที่และเป็นเอกลักษณ์ของชาตรามือ เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนค่ะ สามค่ะ มีเมนูและรูปแบบสินค้าที่หลากหลาย ที่ชาตรามือมีทั้งเมนูกาแฟชา และก็ชาสมุนไพรค่ะที่วางขาย มีทั้งแบบชาซองชาผงชาพร้อมดื่มเพื่อให้ลูกค้าสะดวกต่อการซื้อทานหรือซื้อไปฝาก เอาแค่ประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันค่ะ แล้วลองไปดูข้อที่สองค่ะ จุดอ่อนค่ะ weakness ในมุมที่มองว่านอกจากจะเป็นจุดแข็งนั้นก็แอบเป็นเหรียญสองด้านก็ได้นะคะที่กลายเป็นจุดอ่อนสำหรับผู้บริโภคบางกลุ่มก็ได้ นั่นก็คือภาพลักษณ์ที่อาจถูกมองว่าอะไรคะโบราณค่ะ ถึงแม้จะเป็นจุดแข็งในแง่ของความดั้งเดิม แต่บางกลุ่มผู้บริโภคอาจมองว่าเป็นภาพลักษณ์ของแบรนด์ดูเก่าค่ะ และไม่ทันสมัยเท่าแบรนด์ใหม่ๆ ที่เน้นเมนูแปลกใหม่และภาพลักษณ์ที่ทันสมัยมากกว่า และถ้าพูดถึงจุดแข็งจุดอ่อนแล้วเป็นปัจจัยภายในค่ะที่เราสามารถเป็นไงคะปรับปรุงและพัฒนาหรือพูดง่ายๆว่าจัดการได้ ในขณะที่ปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถจัดการเองได้ เริ่มจากอะไรคะ โอกาสหรือ opportunity ค่ะ ถ้าความเป็นต้นตำรับที่บางกลุ่มมองว่าโบราณ งั้นแบรนด์ที่สามารถพลิกจุดนี้มาเป็นจุดขาย และไปตีตลาดที่ต่างประเทศได้ การขยายตลาดในต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศในแถบเอเชียค่ะ ที่มีวัฒนธรรมการดื่มชาเป็นชีวิตประจำวันค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับแบรนด์ชาตรามือเลยจากโอกาสนี้เองค่ะที่แบรนด์ต่อยอดไปที่การขยายสาขาในต่างประเทศค่ะ และเพิ่มการส่งออกได้อีก เป็นไงคะ นี่ก็คือโอกาสที่มันมาเองค่ะ แล้วมาถึงข้อสุดท้ายกับอุปสรรคหรือ threat ค่ะ ในตลาดเครื่องดื่มชาไทยเป็นไงคะดูเดือดเลือดพล่านค่ะ มีคู่แข่งเยอะขนาดนี้ ก็ไม่พ้นเรื่องอะไรคะ การแข่งขันจากแบรนด์ใหม่ ตลาดชาไทยที่มีการแข่งขันสูงจากแบรนด์ท้องถิ่น และก็ยังมีแบรนด์นานาชาติค่ะ ที่มีผลิตภัณฑ์ทันสมัยรสชาติแปลกใหม่ อาจแย่งส่วนแบ่งตลาดไปจากแบรนด์ชาตรามือทำให้แบรนด์ต้องเป็นไงคะหมั่นดูแล branding ให้แข็งแรงอยู่เสมอ เพื่อป้องกันค่ะ ไม่ให้คู่แข่งใหม่ๆ เข้ามาแทนที่เราได้ค่ะ ยิ่งกับแบรนด์ที่เน้นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่นิยมเมนูตามกระแสและคุ้นกับรสชาติที่ไม่ยึดติดกับความดั้งเดิม อุปสรรคนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างเรียกว่าหินเลยค่ะ แต่แบรนด์ชาตรามือก็ยังรับมือกับเรื่องนี้ได้อยู่ และไม่หายไปไหน คิดว่าเพราะโอกาสจากการขยายฐานกลุ่มลูกค้า ทั้งต่างประเทศ และมีรูปแบบสินค้าที่กระจายการขายได้สะดวกยิ่งขึ้น ทำให้รายได้ของแบรนด์ยังคงเติบโตอยู่ค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์แบบคร่าวๆ ปิดท้ายสักนิดค่ะ เรื่องการใช้ SWOT ในวันนี้ค่ะ มีอีกเรื่องที่อยากบอกค่ะ คือจุดมุ่งหมายของการวิเคราะห์แบรนด์คู่แข่ง สิ่งที่เราได้วิเคราะห์ไปนั้นค่ะ ในมุมของการตีโจทย์ให้แตกและเอาชนะคู่แข่งค่ะ มีเป้าหมายหลักคือสองบวกหนึ่งค่ะ พี่แอนขอใช้สองบวกหนึ่งค่ะ ส่วนที่หนึ่งคือเรารู้ความแตกต่างระหว่างแบรนด์ของเราและแบรนด์คู่แข่ง แทบจะเป็นข้อมูลสำคัญเกือบทุกธุรกิจก็ว่าได้ ถ้าเราจะต้องการชนะคู่แข่งเราต้องรู้ก่อนว่า ถ้าเปรียบเทียบคุณค่าและความพึงพอใจของลูกค้าจากแบรนด์ของเรากับคู่แข่ง ใครได้มากกว่ากันและส่วนต่างคือเท่าไหร่ แล้วต้องพัฒนายังไงต่อ เพื่อที่จะเอาชนะจุดแข็งนั้นๆ ที่คู่แข่งนำเราค่ะ ส่วนที่สองค่ะ คือรู้ว่าทำอะไรเพื่อพัฒนาต่อไป และควรแก้ไขอะไร ในแกนในแก่นหลักของข้อนี้คือการแยกแยะข้อดีและข้อเสียที่เกิดขึ้นได้ ทั้งกับเราและคู่แข่งค่ะ บางทีเราอาจจะมีบทเรียนที่ช่วยเตือนให้เห็นเป็นข้อเตือนใจจะได้ไม่ผิดพลาดซ้ำหรือบางทีค่ะ คู่แข่งก็อาจมีเคสที่ทำบางอย่างได้ ประสบความสำเร็จแล้ว สามารถเป็นบทเรียนให้กับแบรนด์ของเรา เป็นแนวทางที่กล้าทดลองอะไรใหม่ๆค่ะ เพื่อพัฒนาไปไกลกว่าก็ได้ ส่วนที่บวกหนึ่งนั่นคืออะไรไหมคะ ข้อควรระวังค่ะ SWOT ต้องเคยทำอยู่เรื่อยๆค่ะ เพื่อให้เราเท่าทันค่ะ เพราะจุดเด่นวันนี้ของเราอาจจะกลายเป็นจุดด้อยในวันพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ จะเห็นได้เลยค่ะว่า SWOT Analysis คือแว่นขยายค่ะ ที่ช่วยให้เห็นจุดแข็งชัดจุดอ่อนเด่น เห็นโอกาสที่เปิดกว้าง และอุปสรรคที่อาจคืบคลานเข้ามา ดังนั้นมาใช้เครื่องมือนี้สร้างกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งแม่นยำค่ะ ไว้อุดช่องโหว่และขับเคลื่อนแบรนด์ให้ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ เหมือนคำกล่าวที่ว่าค่ะ อย่าปล่อยให้จุดอ่อนเล็กๆ ในธุรกิจของเรา กลายเป็นปัญหาใหญ่ทำ SWOT Analysis วันนี้เพื่อเสริมจุดแข็งและป้องกันความเสี่ยงก่อนที่จะสายเกินไป และถ้าคุณสนใจเรื่องการสร้างแบรนด์ค่ะ หรืออยากศึกษาเรื่อง branding มากขึ้น ฝากติดตามช่อง ห้าสองเจ็ด Talk นี้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครค่ะอยากรู้เรื่องอะไร ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แอนและทีมงานจะได้หาเรื่องราวที่ทุกคนสนใจมานำเสนอต่อไปค่ะ
พี่แอนณัฐมนเป็น Brand Strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร
ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่แอนด้วยนะคะ